You put down the phone. You've nowhere to go. Get back on the road.
ชิวๆสบายๆล้อใหญ่ๆ
Yeah, it's over. Dotted line, the red stop sign. No room to go slower.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเที่ยวป่า นี่ครับ รถทีมงานเรา
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับช่างเผา
คอนบุรีครับ เสริงสางคอนบุรี
วันนี้มากี่คันครับ
คร่าวๆน่าจะประมาณหกคันตอนนี้มา
โอ้
สี่คัน
เห็นผู้ใหญ่บ้านบอกว่ามีช้างลงเหรอครับ
ครับผม นี่ครับ อันนี้เรามาลองคันนี้ครับ คันใหม่ สดๆร้อนๆ
วันนี้ได้ใช้วินแน่นอนครับ
นี่ครับ ดูท่อเสีย ดูท่อเสีย ดูท่ออินเตอร์ครับคันนี้ แล้วเราไปลุยกัน
นี่น่าจะเละๆนี้หน่อยเนาะ
ยังไม่ไปไหนเลยครับ ขาไก่หัก
มีแว่นเหรออ่า
เลื่อนไม่มี
มีตั้งแต่แว่นธรรมดา ยังว่าอยู่
เป็นไรอ่ะ
รอของให้เขาหน่อยนะนะ โอ้ เทคเทคหน่อยเทคหน่อย
ออกซ้ายออกซ้าย ออกซ้ายออกซ้าย
ธรรมดาโอตา ไม่เห็นเลยเขาเกียวโฟ ผมบอกว่าเขาเกียวโฟโอ้
โอ้โห โอ้
เขาเกียวโฟ
โอ้
ไว้ไว้เอาไหม
I guess you're really good at saying what you mean. Suppress my feelings, 'cause I know what's best for me. Feel short of confidence, my hands begin to shake. I thought I knew you, but I barely knew your name. Porcelain stuck to your teeth, you got everything, and I can't believe I've been Let down again and again and again. And I'm paranoid, it's under my skin. I got careless eyes to let you back in. Why do I do this again and again and again?
ไม่ใส่โฟอะ
Porcelain stuck to your teeth, you got porcelain under your skin, and I'm all for it again and again and again. For someone you don't even know what you could have done. To tell you the truth, I love porcelain. Do-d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 o. Do-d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 o.
You put down the phone. You've nowhere to go. Get back on the road. Yeah, it's over. The dotted line, the red stop sign. No room to go slower. You do it today, you do it again in a week. You're a fake, you're a freak, you're a parasite sucking a leech. Come on, man, it's over. Yeah, it's over, it's over now. What a waste of time.
นี่ครับ มือย่างหมู
สุดยอดครับ ตอนนี้เหรอ ผมว่าผมตัวเล็กแล้วนะแกโอ้โหเมื่อเช้า
เป็นไงครับวันนี้
มาเดี๋ยวตัว
ครับเรื่อยๆครับ
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ยังได้อยู่
มาแบบโรงงานเลยโรงงานออกมา
โอ้ไม่เห็นเคยเลยตรงนี้
สามารถหลบเขาได้ต้องดีไอ้ตัวนี้ต้นไม้ใหญ่สามารถปีนได้ปีนได้
อันตรายงั้นนะครับ
เออ
มันได้เรียนรู้แบบ
แล้วมันจะข้ามไป เขาพาไปโดนอันนี้แหละ เอาเถอะนั่งมองอยู่คนเดียวซึมอยู่คนเดียว
เป็นไงครับวันนี้เป็นไงครับ
วันนี้เหรอครับวันนี้รอครับ
รอ
วันนี้รอ
นะครับวันนี้ตาแดงยังครับ
อ๋อยังครับ
ยังโอ้ นี่ถอดเสื้อโชว์ลายด้วยครับโอ้โห นะครับบรรยากาศในป่า สวัสดียามเช้า นี่ครับที่เรานอนกันเมื่อคืน
เอานะกาแฟนะ
เนื้อทอด สูตรตาเต้ย นะครับหมูหมูสามชั้นโอ้โหลงมาแล้วครับลงมาแล้วครับ
เดี๋ยวก็ระเบิดครับ
เออถอดเสื้อเลยครับ
เดี๋ยวก็ระเบิดครับ
ไหนดูตาหน่อยครับตาแดงไหมวันนี้โอ้ตาขาวอยู่วันนี้ตาขาวอยู่ นี่ครับลูกเฮียไซครับ
แต่งตัวเหมือนเฮียไซเลยครับ
กินอะไรครับอันนี้
ข้าวต้มกับ
ข้าวต้มข้าวต้มไก่
ข้าวต้มไก่ ชุ่มชำชุ่มชำ
นี่ครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ด ฝากติดตามช่อง ศักดิ์สายแคมป์นี่
ไม่ใช่ศักดิ์แคมปิ้งอ่ะ
ผู้ใหญ่สายฮา นี่ครับวิญญาณไก่ โดนถลกหนังหมดแล้ว
ลงเว้ยลงเว้ย
ลงเว้ย
ของแท้
ลงเว้ยลงเว้ย
สวยสวย
เจ๊หักสายเลย ถอยถอย เทคเลยเทคเลยเทคเลย เทคเทคหน่อยเทคหน่อย อามก่อนก่อนก่อนหลังเลย ไอ้ก่อนนู้นน่ะอาม ไอ้นู่นน่ะห่วงอ่ะห่วงห่วง
ช่วยด้วยครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
อ๋อ อามกดวิ่งเลยวิ่งกดวิ่ง อามอามกดวิ่งอาม ไปได้ไปได้เลื่อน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  ทำไมเปื้อนกับเขาครับ
รถมันต้องมีลาย
อ๋อลายพราง โอโอเคครับ
ครับเรากำลังทำการ วิน ขึ้นไปบนนู่นครับผม ทางไม่มีไปแล้ว ติดตามชมครับ
มันต่อตรงมันต้องที่ยังไง ที่เลย
ตรงตรงพี่เออตรงเลยพี่ ลองดูตรง
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคันนั้นเดินมาเอา snap box เอา snap box มามาดึงขึ้นอะไรคันคันไทเกอร์เดินหน้ามานิดนึง
เราเรา นี่เนี่ยสายอะไรรุดเนี่ยนี่นี่นี่
อันนี้น่าจะเป็นกาว
อ๋อเนี่ย
มันไม่ได้ต่อพี่
อ๋อแล้วอันอันนี้อ๋อมีเกี่ยว
ครับ มันไม่ได้ต่อ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมาเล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 ย
พี่เผาปล่อยวินเลยพี่เผา
ออโต้ครับ เฮ้ยวิ่งมาเจ๊วิ่งมา ออโต้ครับ เฮ้ยวิ่งมา
วิน
เจอไหมของอา
รถบ้าเลยมาทำไมในป่าเนี่ยรถอย่างนี้ เฮ้ยตามันแดงแล้วอ่ะ
เริ่มเมาแล้วพี่เริ่มเมาแล้ว
เจอได้หมดเลย
โอ้โห
รีโมทอยู่ไหมเนี่ย นี่ นี่ อยู่ไหมเนี่ยอยู่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตามล่องตามล่องไปถึงนู่น
เอ๊ะ
เอ๊ะตรงไหนวะ
ไปขอโทษด้วยขอโทษด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไปไม่มีจุดเกาะเลยเว้ย
มันมันบินได้เหรอ
ต่อดู
มันใช้ได้เนี่ย
ไม่ใช่จากนู่นจากนู่นนู่น
อ๋อ ไอ้ผมก็นึกว่า เห็นไหมเชื่อไหม
ไอ้เหี้ย โทรศัพท์กู
เดิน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  ไม่ไหวแล้ว วิ่งวิ่งมาวิ่งมา นี่ของของวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
เอาเอานี่เลยพี่
ไปไป ไป ตรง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 เลย ตรงไป
ขวาหน่อยนึงเว้ย ถอยถอยถอย ถอยหน่อยนึงแล้วก็ไปใหม่เลย ถอยหน่อยนึงแล้วไปใหม่
ไปหน่อย ไป
ไป
เลยเลย ถอยเทคอีกถอยอีกถอยอีก
ไปได้ไปได้
ไป ไป ตรงตรงตรง ขวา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 เออ ไป ไป ไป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  ไป
ได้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 ลองนี้ลองนี้ไปได้
ซ้ายซ้ายเอ้ยขวาขวาดิขวา
ขวาขวา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องหักแล้วปล่อยปล่อย
ปล่อยปล่อยปล่อยธรรมชาติปีนด้วยปีนด้วย ปันปันปันที่ไหนที่นึงไหนที่นึงอ่ะ
ไปเรียบนู่นดีกว่าวะ ได้ไปเรียบนู่นดีกว่าวะ
ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนเลยขึ้นไปก่อนเลย ซ้าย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 
ได้
ซ้ายไปซ้ายไป
ไป สวยครับสวยครับ ไปเรื่อยไปเรื่อย
เตอร์ถอยมา
ซ้ายเลยซ้ายเลย
ซ้ายเลยซ้ายเลย
ซ้ายอย่างเดียว
เอาอีก เอาอีก เขาหลังงัดครับ กำลังแก้ไข คลิปนี้โหดมากมาก
ปล่อยนิดนึงให้มันให้มันถึง ปล่อยปล่อยเชื่อมอยู่ไหน แบ็คสองลูก ทีมล็อก
I guess you're really good at saying what you mean. Suppress my feelings, 'cause I know what's best for me. Feel Short of confidence, my hands begin to shake. I thought I knew you, but I barely knew your name. Porcelain stuck to your teeth, you got everything, and I can't believe how I've been let down again and again and again. And I'm paranoid, it's under my skin. I got careless eyes to let you back in. Why do I do this again and again and again?
ภารกิจ กลับบ้านกันแล้ว